สวัสดีจ้าพี่น้องพาพวกเจ้าเข้าป่าอีกแล้วได้อจ้าเบิง <laughs> ชีวิตนางกับวนเวียนอยู่ในป่าประมาณนี้จ้านางสิมาหาซื้อผักจ้า ผักบ้านเฮาจ้าร้านคนเขมรจ้าที่นางซื้อไปกินประจำเนาะเราสิมีของแปลกมาตลอดเลยจ้าเดี๋ยวนางสิพาไปเบิงจ้าอยู่ข้างหน้านี่เองค่ะ ทางย่างไปประมาณนี้จ้าเราจะร้านนี้เลยสองร้านบัดได้ ผักผลไม้ ผักไทยผักอีสาน ผลไม้ไทยผลไม้บ้านเฮาจ้ะ มีเบิดซุแนวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง มันจ้ะ หอม มักพริกมักเขีย เผือก มักเขียม่วง มักแตง ถั่วพู อันนี้อิหยังก่อ มักถั่วฝรั่งจ้ะเราก็มีมะกอก็สิมีกระเจี๊ยบ ผักประมาณนี้จ้ะ ถั่วงอก นี่งามคักจ้ะผักอันนี้นางสิซื้อไปเฮ็ดน้ำปั่นเคี้ยวจ้ะแล้วก็ ผักชีจีน อันนี้ใบหยังเนาะโอ้ใบเคอรี่บัดใดจ้ะพี่น้องนางบ่ค่อยมักดอกแต่ว่านางพาพวกเจ้ามาเบิ่งซื่อ หมากอัน ฝรั่งภาษาอีสานอิหยังหมากสีดา หามึงเอ้ย <laughs> หมากลำไยจ้ะอันนี้หมากเงาะ แล้วก็มีอัน ราสเบอร์รี่หมากพิลาจ้ะหมากพิลา อะโวคาโด ลูกแพรแอปเปิ้ลนะคะ หลากสีงามบ่งามมีกล้วยบ้านเฮาแล้วก็มีกล้วยฝรั่งมีมะกอ ตามที่เจ้าเห็นจ้ะ แหน่ผักชีจีนลกโคตรลกแมวผักชีจีนมาขายเบิดหากเขียบหน่วยใหญ่ใหญ่ คนเขมรจ้ะอันนี้ขายหมักนัดจ้ะหน่วยอลังการงานสร้างมากเลยหมักส้ม แล้วนางสิซื้อแก้วมังกรจ้ะหมักส้มอันนี้ลูกพลับจ้ะ ลูกพลับเหมือนตะโกบ้านเราเนาะหมักโกที่เฮาไปตำใส่หมักนัดแม่จ้ะนางมัก สมัยเด็กน้อยสแน็ค เด็กน้อยอีสานมะเขียบ มักซิดาคราวที่แล้วจ้ะอันนี้กิโลละหกเหรียญได้จ้ะหกคูณยี่สิบสาม แล้วก็อันนี้กิโลละเก้าเหรียญอันแล้วงามงามจ้ะนางมาซื้อตลอดเอาไปใส่น้ำปั่น เรียบร้อยจ้ะพี่น้องได้เวลาย่างกลับบ้านจ้ะจะเบิ่งของนางกระตาผักนางจ้ะกลับบ้านกันได้อจ้าสวัสดีค่ะ